โอ้โห คุณผู้ชมเห็นมดไหมคะ เต็มเลยค่ะ ในกระถางต้นบอนสีนะคะ เพียบเลยมีหน้าแหละบอนสีถึงไม่ งอกไม่งามสักที เห็นไหมคะเพื่อนๆ มีแต่ขุยมด เห็นไหมคะ เป็นขุยๆอยู่ค่ะ เต็มเลยรอบๆกระถาง ดูเพื่อนๆ มีแทบทุกกระถางเลยนะคะ กระถางนี้ ก็เป็นต้นบอนสีชื่อลูกไม้ป่าก้านดำนะคะเพื่อนๆ ไต่ยั้วเยี้ยกันไปหมดเลยนะคะ เป็นร้อยๆตัวพันตัวเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ตัวเล็กๆเนี่ย จิ๋วๆเนี่ย เพียบเลย แล้วก็นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้ากรุงไก่เซอร์นะคะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะ เป็นขุยๆนะคะ เข้ามาดูดน้ำเลี้ยงนะคะ พอนานไปบอนสีเราก็จะ ตายนะคะเพื่อนๆ เป็นใบเหี่ยวเฉาตายนะคะ เป็นเพราะมดนะคะเพื่อนๆสาเหตุเขาค่ะ ตายเต็มเลย ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามากำจัดสูตรไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำส้มควันไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำยาล้างจานสารจับใบนะคะ น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งแก้วจัมโบ้นะคะ นี่ค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ แม่ปานก็จะเอาไปฉีดพ่นต้นบอนสีของเรานะคะ ที่มดเข้ามาทำรัง เข้ามากัดกินเนื้อเยื่อของต้นบอนสีของเรานะคะ เป็นขุยๆ เป็นเม็ดๆเลยค่ะ ถ้าเราไม่รีบทำต้นบอนสีของเราก็จะตายนะคะเพื่อนๆ การเน่า เหี่ยวเฉาตาย ในที่สุดนะคะเพื่อนๆ บอนสีของเรานะคะ เราต้องรีบทำเลยนะคะ อย่าปล่อยให้เขามา ดูดกินเนื้อเยื่อของต้นบอนสีของเรา นานนะคะเพื่อนๆ รีบทำเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำเลยนะคะ ก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ค่ะ น้ำส้มควันไม้นี่เราก็สั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ หรือว่าจะซื้อตามร้านขายปุ๋ยก็มีเช่นกันนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ แม่ปานจะมาใช้วันนี้นะคะ ก็ไล่มดไล่แมลงนะคะ บำรุงให้ต้นบอนสีของเราเจริญงอกงามได้ดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ น้ำยาล้างจานสารจับใบนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ไล่มดไล่แมลงได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำยาล้างจานค่ะ แม่ปานก็จะมาใช้วันนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แก้วจัมโบ้ค่ะแล้วเราก็มาลงมือ ทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะเปิดน้ำส้มควันไม้ก่อนนะคะ กลิ่นเขาก็จะแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ปานก็จะใส่ไปสองช้อนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่ น้ำยาล้างจาน ไปเท่ากันเลยนะคะสองช้อนเลยค่ะ ไล่มดไล่แมลงได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะแล้วเราก็มาคนส่วนผสมกันเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะฉีดทางโคนต้นเขานะคะเพื่อนๆแล้วก็ทางใบเขาด้วยค่ะ และแม่ปานก็จะใส่ป๊อกกี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะและแม่ปานก็จะเทใส่เครื่องกรองนะคะ เทไปเลยค่ะ เสร็จแล้วแล้วเราก็ปิด เลย ต้องให้ได้แบบนี้นะคะฉีดพ่น เขย่าก่อนนะคะ เขย่าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะแล้วเราก็ไปฉีดพ่นต้นบอนสีของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆไปกำจัดเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ไต่เต็มเลยค่ะ และวันนี้แม่ปานก็จะพามากำจัดเลยนะคะต้นบอนสีของแม่ปานจะไม่เหลือนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เหี่ยวเฉา จะตายในที่สุดค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะพ่นเลยค่ะ ส่วนเราต้องทำบ่อยๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราต้องทำบ่อยๆได้เลยนะคะฉีดพ่น ต้นบอนสีของเรานะคะไล่มดไล่แมลงไล่กิ้งกือได้เช่นกันนะคะ พ่นเลย ได้แบบนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆกระถางนี้เช่นกันนะคะเพื่อนๆเต็มเลยนะคะเห็นไหมคะ เป็นเพลี้ยด้วยนะคะเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงด้วยนะคะเพื่อนๆ แม่ปานจะใช้ฉีดพ่นเลยนะคะก็เป็นลูกไม้ป่าก้านดำเช่นกันนะคะเนี่ย เขายุบไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็มดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะ อย่าให้เขามารบกวนต้นบอนสีของเรานะคะ เดี๋ยวบอนสีเราจะตายในที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆแม่ปานจะให้ดูชัดๆเลยนะคะนี่ค่ะมดเขาทำนะคะ นำเพลี้ยมาเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะเป็น ชายชนนะคะเพื่อนๆชายชนของแม่ปานค่ะก็จะมีอยู่ต้นเดียวกับเขานะคะดูเพียบเลยค่ะแม่ปานจะฉีดพ่นเลย ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวเพี้ยนะคะ ติดตาม ก้านบอนสีของแม่ปานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ทำ บอนสีของเราก็จะตายในที่สุดค่ะ ฉีดพ่นเลย นี่ ให้กระเด็นกระดอนเลยนะคะเพื่อนๆ ลูดล้าง ไปในตัวเลยค่ะ นำเพี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงต้นบอนสีของเรานะคะ พ่นเลย พ่นให้เปียกๆให้ชุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆสาดเดชาของแม่ปานก็มีเช่นกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเต็มเลย พ่นเลยค่ะ ไม่ได้เลยนะคะบอนสีเราจะเหี่ยวเฉาตายนะคะที่เพื่อนๆถ้าเราไม่กำจัดเขานะคะมดนี้ตัวร้ายเลยนะคะเพื่อนๆทำให้บอนสีของเราตายได้ค่ะ พ่นเลย สูตรนี้ใช้บ่อยๆได้เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆผ่านไปห้านาทีนะคะเห็นไหมคะ แนบนิ่งสนิทเลย ตายไม่เหลือเลยนะคะเพื่อนๆเราต้องทำบ่อยๆนะคะสูตรนี้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวบอนสีของเราจะตายนะคะถ้าเราไม่กำจัดค่ะ แม่ปานก็จะทำแบบนี้อาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ แตกพุ่มแตกกอออกมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะกระถางนี้เช่นกันนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำเห็นไหมคะ เขายุบแล้วเขาก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เขาก็เขาก็กำลังแทงหลอดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหลอดแตกกอออกมาเพียบเลย นี่ก็สหัสเดชานะคะ ก็ได้ฉีดไป ก็แนบนิ่งสนิทเช่นกันนะคะ แม่ปางก็จะไม่ใช้น้ำรดนะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นแบบนี้ไปเลยค่ะ พรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็มาลดน้ำล้างเขาออกนะคะ สหัสเดชากำลังงามนะคะเพื่อนๆ แตกพุ่มแตกกอออกมา ใบใหญ่สวยมากเลยค่ะ ชายชนนะคะ ใบใหม่ของเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังกัดสีแดงและเลือดนะคะ ที่แม่ปานใช้กาแฟนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มะนาวค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เขาก็ยังไม่ทันแทงหลอดออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ มดมาทำรังดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เราต้องกำจัดเขาค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ